มาชมบอนสีสวยๆกันค่ะ โดยในวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งจะพามาชมบอนสีที่ในอดีตเนี่ยเคยมีราคาสูงถึงหลักแสนเลยค่ะ เป็นบอนที่สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวก็หายากมากๆค่ะ นั่นก็คือบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนั่นเองค่ะ เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะคะ เราได้มาตอนที่เขากำลังฮิตๆกันเลยค่ะ ก็ราคาเนี่ยสูงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะนะคะ พื้นใบเนี่ยเขาจะมีพื้นใบสีเขียวเข้มค่ะ มีป้ายสีขาวอมเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็มีด่างเหลืองๆนะคะ มีกระดูกและเส้นสีแดงสดค่ะ มีเม็ดสีแดงสดค่ะ และก้านใบเนี่ยเป็นสีดำนะคะ เมืองเกาะเกร็ดเป็นลูกผสมของลูกไม้ใบไทยกับลูกไม้ใบกาบค่ะ ผสมพันธุ์โดยคุณจิรวัฒน์แซ่อึ้งค่ะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เองค่ะ อยู่ในตับเป็ดเตล็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดที่ฟาร์มคุณแม่เป่งได้มานะคะ เราปลูกไปนานๆเข้าเนี่ยเขาก็มีการยุบหัวแล้วก็งอกใหม่นะคะ อยู่ๆนะคะ ก็เขาก็กลายเป็นแผงแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากเข้ามาชมบอนสีสวยๆนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชมที่สวนของเราได้ค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับเทคนิควิธีการดูแลบอนสีและบอนสีสวยๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ